ทำนายดวงคู่รัก ดวงความรัก ดวงเนื้อคู่ ของหนุ่มปีเถาะและสาวปีระกา ปีเถาะใจคอกล้าหาญ รักสงบ ล้วนหาเงินให้ครอบครัว คนที่เกิดปีนี้มักจะมีแต่ความอ่อนหวาน เป็นคนสุภาพ เป็นที่รักของคนทั่วไป และเป็นมิตรกับคนรอบข้าง คนที่เกิดปีนี้มักจะสะอาด และมักจะไม่ชอบในเรื่องของการทะเลาะวิวาทกับคนอื่น มักจะมีชีวิตที่ค่อนข้างสมถะ รู้จักขีดจำกัดของตัวเอง ชอบความเป็นส่วนตัว และไม่ชอบเปิดเผยตัวตนให้คนอื่นมากนัก คนเกิดปีระกา ปากเจรจากล้า แต่พอทำจริงทำไม่ได้ คนเกิดปีนี้เป็นคนไม่ชอบเอาเปรียบใคร และมักจะเป็นคนประเภทช่างคิดและช่างสังเกต มองการไกล พิถีพิถันในเรื่องการแต่งตัว อาจมองเป็นคนเจ้าสำอางสักหน่อย แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างหัวเก่าโบราณ แถมยังตรงไปตรงมาอีกด้วย ซื่อสัตย์และมีความคิดเป็นของตัวเองสูง และไม่ยอมให้ใครมาลบหลู่ได้ง่าย หนุ่มปีเถาะมักจะเป็นคนชอบเลือก เป็นคนรักครอบครัว และมักจะเป็นที่รักของครอบครัว ใช้เงินอย่างประหยัด สาวปีระกา บ้านของสาวปีนี้เรียกได้ว่าสะอาดเรียบร้อย เนื่องจากเธอเป็นคนเจ้าระเบียบ และข้าวของของเธอจะต้องเข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อย แม้จะพิถีพิถันในเรื่องการแต่งตัว และเป็นคนที่น่าเชื่อถือ แต่อย่างไรเสียก็ยังไม่เท่ากับหนุ่มปีไก่ สาวปีนี้มักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน เนื่องจากเป็นคนที่ทำอะไรจริงจัง ซื่อสัตย์ และไม่คดโกง รักษาคำมั่นสัญญาได้ดี ปรับตัวเข้ากับสิ่งต่างๆได้ดี ดวงความรักของหนุ่มปีเถาะและสาวปีระกา ถ้ายังไม่ได้ตัดสินใจอะไร ลองทบทวนอีกทีก็ดีนะคะ เครื่องรางนำโชค หยกรูปมังกร รูปงู รูปวัว จบสำหรับคำทำนายดวงความรักดวงคู่รักของหนุ่มปีเถาะและสาวปีระกาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ